กะเพราหมูสับจ้ากะเพราหมูสับ ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะผัดผักบุ้งไฟแดง ข้าวสวยร้อนๆจ้าข้าวสวยร้อนๆเสร็จเรียบร้อยจ้าไปดูวิธีทำเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเลยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ยามมาเช้าแบบนี้กับข้าวคั่วจ้าพี่น้องจ้าข้าวคั่วกะคือมาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องลุงป้าน้าอากินเนาะจ้าเนาะไปเบิ่งนำกันเลยจ้าว่ามื้อนี้สิได้อีหยังมาสู่ลุงป้าน้าอากินค่ะไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นจะผัดกะเพราหมูเด้อค่ะเด้อผัดกะเพราหมูก็ได้เตรียมเครื่องอีหยังมันไว้หมดแล้วเนาะค่ะนี่สิเป็นแครอทหอมใหญ่ถั่วฝักยาวใบกะเพราหมูบดแล้วก็พริกกระเทียมที่ตำไว้แล้วเด้อจ้าเด้อสำหรับผัดกะเพราของเฮาเนาะค่ะเนาะเมนูที่สองแม่น้องวุ้นก็สิผัดผักบุ้งไฟแดงพี่น้องจ้านี่ผักบุ้งก็ได้ล้างหั่นไว้แล้วอันนี้ก็พริกกระเทียมตำไว้เนาะค่ะเนาะผัดผักบุ้งไฟแดงทางนั้นก็สิเป็นเครื่องปรุงต่างๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดสองเมนูนำกันเลยจ้าสำหรับผัดกะเพราหมูกับผัดบุ้งไฟแดงเนาะค่ะเนาะไปจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากะสิเฮ็ดเมนูแรกก่อนเนาะค่ะเนาะกะเพราหมูสับเด้อจ้าเด้อใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า พี่น้องจ้าน้ำมันฮ้อนแล้วก็สิใส่พริกกระเทียมค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมจ้าพี่น้อง ตามด้วยหมูสับจ้า ผัดหมูให้สุกก่อนเด้อค่ะเด้อ ผัดหมูจนสุกค่ะ พี่น้องจ้าหมูเริ่มสุกแม่น้องวุ้นก็สิใส่ หอมใหญ่ แครอทค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวจ้าพี่น้อง ผัดให้สุกเลยค่ะ สีสันเริ่มงามแล้วพี่น้องจ้า ผัดจนขวดไอหอมใหญ่ถั่วฝักยาวแครอทสุกนะคะ จ้าพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็ได้ผัดหมูหอมใหญ่ถั่วฝักยาวแล้วก็แครอทเริ่มสุกแล้วเฮาสิมาเริ่มปรุงกันเลยเด้อจ้าเด้อ ใส่ผงชูรสจ้า รสดีค่ะ น้ำตาลจ้า ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ผัดให้เข้ากันจ้า แม่น้องวุ้นสิใส่ซีอิ๊วแดงแดงจักหน่อยเนาะจ้าเนาะให้มันมีสีสัน นี่ค่ะคนเลยค่ะ ผัดให้ผัดให้เข้ากันเลยจ้า พี่น้องจ้าผัดเข้ากันซิมได้ได้ที่แล้วแซ่บแล้วก็สิใส่ใบกะเพราลงไปเลยเด้อจ้า ใส่ใบกะเพราลงไปเลย ผัดให้เข้ากันค่ะ ปิดแก๊สเลยก็ได้นะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดกะเพราของแม่น้องวุ้นนะคะ คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผัดกะเพราหมูของแม่น้องวุ้นนะคะ ก็จะมาออกมาหน้าตาสิละจ้าพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับผัดกะเพราของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะแล้วแม่น้องวุ้นสิตักขึ้นใส่จานเสิร์ฟลุงปานาอาเลยเด้อจ้า ตักขึ้นใส่จานเลยจ้า กะเพราหมูเนาะค่ะเนาะ วับ ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะพี่น้องจ้า จ้าพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจากกะเพราหมูเมนูแรกเด้อจ้าเด้อไปค่ะไปเฮ็ดเมนูที่สองกันเลยจ้ากะเพราหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าเมนูที่สองเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็จะผัดบุ้งไฟแดงเด้อค่ะเด้ออย่างสี่ก่อนสะ น้ำมันหอย น้ำตาล อันนี้เป็นพริกกระเทียมเด้อค่ะเด้อ ผงชูรสจ้ะ รสดีค่ะ ซอสฟ้าเขียวนิดนึงค่ะ น้ำปลาค่ะ นี่ค่ะไปค่ะไปพัดน้ำไปผักบุ้งน้ำมันหอยกันเลยจ้า ผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะพี่น้องเนาะไปจ้า พี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็สิมาผัดผักบุ้งไฟแดงเลยเด้อค่ะเด้อก็คือได้เอาน้ำมันใส่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็สิเท ผักบุ้งลงเลยเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็ได้ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อน้ำมันหอยซอสฝาเขียวผงชูรสรสดีน้ำตาลเด้อค่ะเด้อเทลงไปเลยจ้า คือว่ามีไฟ เมนูนี้จะเฮ็ดง่ายเด้อค่ะพี่น้องจ้าเมนูนี้เฮ็ดง่าย แค่นี้แหละจ้ะเรียบร้อยแล้ว ฮอดกับบ่มีไฟ <laughs> เสร็จแล้วจ้าสำหรับผัดผักบุ้งไฟแดงของแม่น้องวุ้นแต่ว่าไฟบ่ลุกมาตักขึ้นใส่จานเลยจ้า นี่พี่น้องจ้าตักขึ้นเลยค่ะ ปิดแก๊สก่อนนะคะเนาะนี่ ว้าบก็จะเป็นหน้าตาจังซี่ล่ะพี่น้องจ้าก็แซ่บบ่ เฮ็ดเอียงก็แซ่บหมดล่ะพี่น้องคนมักเฮ็ด นี่ค่ะพี่น้องจ้าเสร็จแล้วนะคะสำหรับผัดผักบุ้งไฟแดงพร้อมเสิร์ฟลุงป้าหน้าอาแล้วจ้าไปค่ะไปเบิ่งเมนูอาหารของแม่น้องวุ้นมื้อนี้กันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูอาหารของแม่น้องวุ้นมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็สิเป็น ผัดไอ้กะเพราหมูนะคะเนาะกะเพราหมูสับจ้าพี่น้องจ้าท่านี้ก็สิเป็นผักบุ้งไฟแดงพี่น้องจ้าสองเมนูนี่ก็ต้องกินกับนี่พี่น้องข้าวสวยร้อนๆจ้ะเสร็จเรียบร้อยหุงไว้แล้วค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ้าไปกินน้ำกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองเมนูเลยเด้อค่ะเด้อก็คือผัดกะเพราหมูสับกับผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วเนาะค่ะเนาะใครมาใครชอบคลิปของแม่น้องวุ้นยังบ่ทันได้มาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นก็เข้ามาเยี่ยมกันได้เด้อค่ะเด้อมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำเมนูกันเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าไล่นาจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบาย